Let me let me let me let me
หลุดอยู่หลุดอยู่หลุดอยู่
โอ้โหมิดอีกไอสัตว์ มอไปเหี้ย
แต่ที่เราไปโดน damage ทอยหรือเปล่านะ
น่าจะคอยเปลี่ยน
ลากไปเอ็น
คิวสวย ดูข้างหลังแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยผมไม่ไอ้เหี้ยมาดิ
รีโวหน่อยรีโวหน่อย
มันแทงไม่ได้
ลายฟูด้วยลายฟูด้วย
ถ้ามันถลัดมันจะขยับมา
เซฟเซฟ
โบแล้วพี่ผมโบอยู่ผมโบอยู่
ไม่มีดิเฟนเดอร์
มันไม่คือดีเฟนเดอร์ผมไม่ได้กด
กดย้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ผมโบย้ำไป
เฮ้ยไหนหายหมดไหนหายหมดไหนหายหมด
ใจสวยใจต่อยแล้วไปยืนข้างหลังใจ
ไอ้สว่างไอ้เหี้ย
เหี้ยอ่อนไอ้สัส
ได้บอลละพันก็ตั้งใจ
เซฟเซฟโบโบยัง
โบแล้วโบแล้วครับใจใจโบแล้ว
คนละพันนี่ได้หมายถึงคนละพันเหรอ
ใช่ เอาไอ้เหี้ยหายอีกแล้ว
โอ้ย มีมีต่อมีต่อให้เอ็นต่อ เซฟยังไม่ได้โวเซฟ
เอ้ยหมิงหมิง
เฮ้ยติดรับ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  ติดรับติดรับ
แล้วปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว
กูกูยังกูยังหลับอยู่
เซฟยังไม่ได้โวเซฟ
หลับอีกไอ้เหี้ย
ถอยอ้อมหน่อยถอยอ้อมหน่อย
โอ้ย
แม่
เออไหลไหลไหล คิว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 ไปอยู่ไปอยู่
ให้อยู่ให้อยู่
ยังม้วนอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโดนโดนดิสโดนดิสโดนดิส
ไม่ได้แล้วโดน damage รัวเลยไก่
เซฟเซฟติดได้เซฟติดได้
ใจได้ใจใจใจโบแล้ว พี่แอฟโบแล้ว
อยากกินดาววาเลนไงดาววาเลนไง
เปิดบ้างวะ
ไอ้คิดดีๆใคร
มังคุดไหนไอ้ที่กูมังคุดตรงกลาง ใครอ่ะ
ไม่ได้ชวนอยู่พี่มันคิดดีๆใคร
นี่แกก็พูดชื่อได้ไหมไม่ให้ดาวแบบนั้นแหละ
พูดเลยตัวเดียว
เนี่ยกงจะกงจะกงจะกงไอ้จ่ายค่อยเกม
เจอกงเจอกงเจอกงกงหลังกงหันหลังให้อยู่
หันมาหันมา
เร็วๆตั้งไว้นะ
โอ้ตายว่ะไอ้ตั้งตา
โอ้ยเฮียตายได้ไง
เซฟตายเซฟตาย
มีโง่ได้ปะ
หมิงหมิงฝากโบหน่อยหมิง
เตะลงมาเตะลงมา
หมิงหมิงหมิงโว้ได้ดิหมิง
แล้วห้าสายแล้วห้าสาย
โอ้กูไม่ได้เล่นอีกแล้วเย็ดเค
กูหลัง
ไอ้เหี้ยคนมันนะ
ตาย
มังคุดมาตั้งเสามา
เจ็บผมเจ็บอยู่พี่โต้ขอหน่อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกบโดนโดนแซนด์วิชรัวๆไอ้สัตว์บอลนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยให้โอ้โหต่อยไม่ตาย
ไม่เห็นเราบางไม่ไม่ไม่จะวิ่งมาโผล่เว้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มโอ้โห
โอ้ตายแล้วไม่มีสเกล
กูโดนกัดแน่เลย
อาร์ตอาร์ตลงมาอาร์ตลงมาข้างล่าง โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่มีโวเลย เซฟเซฟเซฟโวหน่อยเซฟ
โอ้แล้วใจใจก็แล้ว โอ้ไม่ไม่มีสเกลอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เซฟเดินมาโดนส้นตีนเนี่ยไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเดินออกจากบ้านไม่ได้เลย
ตาย เจ็บเจ็บอยู่เจ็บ
โอ้
เชี่ยเชี่ยนายตรงนั้นหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่เอาอีก
ดันมาแล้วหลังหลัง
โอ้ยเชี่ยเติมไม่ได้ ไอ้กงไอ้กงไอ้กงอยู่ตรงสามแยกที่เราเติมอ่ะ
ตาย พี่อาร์รอดเหรอไอพี่อาร์รอดเหรอ
รอด
เซฟตาย
เสื้อกูแตกอีกโอ้
ต้องอ้อมโลก
ไปเติมที่เดิมแหละเติมได้ สามเติมได้อยู่
แล้ว ไปปลาดิไปปลาดิ
ปลาใคร
ไอ้เหี้ยเล่นแบบไม่มีโวทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
มิงอยู่ปะ
โวน่าจะตายนะ
โอ้ยเชี่ยไหน
มีมีมีว่าหน่อย
โอ้ตาย
บอย
เซฟเซฟรีโวหน่อยเซฟ
โอเคโอเค ใจรีโวให้แล้วใจ
ไปเจอใครวะ ถอย
ใจสายวงจะหลุดนะถ้าสปีดไป
แตกแล้ว
กลับมาแล้ว
โอ้ยบีวิงไปตั้งธงแล้วมั้งเฮ้ยเจอเจอ
เจอเจอ
เจอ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 มาทัน
ออกวะออกวะ
เอาออกวะเอาวิ่งที่หน้าตั้งออกวะเอา
ไอ้พวกอะไร
กงล่างกงล่างกงล่างเกมกงล่างเกม
ตายเติมสองตายเติมสอง
ตายตายเติมประตูสองนะ
ทีบนได้ทีบนได้
เซฟเซฟเซฟโบหน่อยเซฟ
โอ้แล้วแล้วใจ
เยอะ
ถอยนะ
เดินเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยกูเด็กแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไอ้เหี้ยชิล่างเนี่ยตรงกูเนี่ยโหล
ปลาอยู่ปลาอยู่ข้างบนเล่นอยู่ไปไหวตรงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ให้ปิดไว้จะให้ปิดไอ้แก๊ป
ไป
แต่อย่าอยู่ใกล้ประตูนะเดี๋ยวเล่นเบอร์เล่นเข้ามามาที่ประตู
พี่พี่ไม่ทัน
ดักละตายดักละตาย เอ้าแล้วกูโดนอะไรตายวะ
อุ้ยมันอะไรวิ่งไหนเลยมันอะไรวิ่งไหนเลย
เอ้ยวัววัวหน่อยวัวหน่อยวัวหน่อย
ระวังระวัง วัวแล้ววัวใจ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 วัวแล้ว
โอเคโอเค
โอ้เหี้ยหายแล้วเราแม่ง
เดินลงล่างไป
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
ไอ้โบได้ป่ะไอ้เหี้ยกูโดนนิดป่ะ
โอ้
พี่อาร์ตปัดลงมาไหมครับ
บาร์บี้ปราบเขาให้ ซบยาโกนนะเพื่อน
ใจใจใจโดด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 
โอ้โห
หลุดปุ๊บก่อนเนี่ย
ฮะ ใช่ ใช่เห็นแก๊ปบอกของบุกอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลย
มันต้องรู้แต่หน้า
พี่โดดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนไหน
มันโดด
พี่พี่เรียกหัวตัวมันหน่อยมันมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเพื่อนมันเรียกแค่สองวิ่งเข้ามา
ไม่ได้โดดทางกูอ่ะ
ไม่เกมตายออกไปพี่ไอเกมไม่เคยกันจะเรียกผม เรียกอยู่เรียกอยู่เรียกอยู่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเม็กซิกัน ไอ้ชิบ สวยสวยสวย
ดูความดูความมันนี้ดิจ้า
อุ้ยมีมังวุ้นมีมังวุ้นป่ะ
ไหน
เราตีไป
โอ้ยเขาเสื้อคลุม